สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับคอลเลกชันชุดนอนพาฝันนั่นเองนะครับผมก็จะมีพิเศษครั้งแรกด้วยนะครับผมลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถใช้โทเค็นสากล ได้ด้วยนะครับผมสำหรับตู้นี้นะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับชุดนอนอีก อ่าอีกชุดหนึ่งนะครับผมก็คือชุดนี้ครับเป็นชุดนอนวัวนะครับผมแล้วก็จะมีไอเทมอีกเยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมโอเคใครที่พร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสุ่มชุดนอนพาฝันกันนะครับผมโอเคดูนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมและนี่ก็คือกิจกรรมคอลเลกชันชุดนอนพาฝันนั่นเองนะครับผมนี่ชุดนอนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ดู แล้วก็อ่าสามารถใช้โทเค็นแลกได้ด้วยนะครับผมมาพร้อมชุดนอนวัวด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับ โทเค็นใช้ในการแลกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรกล่องดวงใจนะครับผมอันนี้ก็คือ skin เออ skin คู่หูนะครับผมแล้วก็ อันนี้คืออะไรครับเนี่ยกระเป๋า ใช่เหรอ เยส <laughs> กระเป๋าน่ารักมากอ่ะคุณดูโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้น้องๆดูกันเลยดีกว่านะครับโอเค นี่ครับครั้งแรกลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเลยฮะปึ๊บ ในตู้นี้นะครับจะมีโทเค็นสูงสุดคือหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับผมน้องๆคนไหนที่สุ่มไปแล้วนะครับใช้ อ่าไปกี่เพชรนะครับผมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมแล้วก็อ่าได้ชุดไหนกันบ้างก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเผื่อว่าเพื่อนๆมาดูนะครับผมเพื่อนๆคนอื่นมาดูมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับมาแชร์ๆกันใต้คลิปนี้เลยนะครับคนโอเค สุ่มต่อ เฮ้ยได้หนึ่งร้อยคนดู ผมได้หนึ่งร้อยผมเห็นแวบๆนี่ไง เฮ้ยออกง่ายเกินไปหรือเปล่า ชุดนอนชุดนี้มันใช้แค่สองร้อยสิบเก้าโทเค็นนะครับผมในการแลกนะคนดูแล้วก็มี skin ปืนด้วยอันนี้ก็คือโอ้โห skin ปืนบวกแม่นยำสองนะครับ mag skin บวกเออ magazine บวกหนึ่งนะครับผมแต่ว่าจะลดความเร็วในการ reload ลงไปหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค มาสุ่มต่อครับครั้งที่สามครับ เฮ้ย เอ้ยเอามาอีกแล้วคุณดู เฮ้ย ร้อยโทเค็นมาอีกแล้ว ตอนนี้คือผมได้ชุดชุดนอนแล้วนะคุณดู คือผมได้ชุดนอนแล้วนะครับแต่ว่าผมว่าผมจะเอากระเป๋าด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเอากล่องสิ้นใจ ด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองคำนวณดูนะครับว่าตอนนี้คือผมได้ชุดแน่ๆแล้วนะครับผมกับอื กับกล่องสิ้นใจนะครับขาดอีกแปดสิบเก้าโทเค็น มาอีกสักร้อยโทเค็นดิคนดูอ้าวมาจริงด้วยคนดูเฮ้ย สุ่มสามครั้งออกร้อยโทเค็นสามครั้งมันใช่เหรอคลิปนี้มันจะ จบไวไปนะผมจะบอกให้คนดูครับ โอเค ก็ไม่รู้อ่ะผมสุ่มสามครั้ง ออกทั้งสามครั้งเลยนะแบบ คือไม่รวมครั้งแรกนะที่ลดที่ลดอ่าที่ลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคนดู อันนี้ก็คือ โอ้โห ได้แล้วนะคนดูอ่ะงั้นผมแลกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับชุดนอนพาฝันนั่นเองนะครับผมเป็นชุดใหม่นะคนดูดิ เป็นไงล่ะครับ นี่ มีอะไรอ่าเขาเรียกอะไรมีอะไรมาด้วยคนดูเมื่อกี้ เขาเรียกอะไรเมื่อกี้ เป็นอะไรยางยาง โอเค ได้แล้วครับผมตอนนี้ชุดนอนนะฮะอันนี้ก็มีสี่ชิ้นด้วยกันนะคนดูชุดนอนนะครับ ใช้โทเค็นแรกนะครับผมไม่ได้การันตีนะคนดู ใช้โทเค็นแรกมาสองร้อยสิบเก้าโทเค็นนะครับผมแล้วก็ผมก็จะได้กระเป๋าไปด้วยนะครับ อ่านี่ก็คือกระเป๋านะฮะ โอเคนี่กระเป๋า กระเป๋าของเรานะครับ แล้วก็ นี่ครับอ่าเขาเรียกอะไรกล่องสิ้นใจนะครับแลกเลย ด้วยเลยแล้วกันนะครับ อืม แล้วก็จะมีอะไรอีกไหมที่ผมจะต้องแลก ผม ไหนๆก็ไหนๆละ สุ่มอีกดีไหมคุณดูแล้วก็เอา skin น้องบันนี่ไปด้วยเนี่ยบันนี่ชุดนอน ดีปะ อ่ะเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วเกินไปอ่ะคุณดู เออไม่ใช่ออกมาร้อยอีกนะ <laughs> ออกร้อยดิ คือคนดูคอมเมนต์แน่เฮ้ยพี่ล็อกเปล่า จี เอ็ม ล็อกให้พี่ไหมโอ้ ไม่ใช่นะคุณดูพี่ก็เหมือนน้องๆกันนะครับ นี่ครับ แต่พี่มันดวงดีอ่ะน้องเข้าใจปะคำว่ามันดวงดีไงโอเคแลกเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ และนี่ก็คือ อ่า skin คู่หูน้องบันนี่นั่นเองนะครับผมกำลังหลับไหลเลย เออนี่ได้มาแล้วนะฮะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ช่วยไม่ได้อะคุณดูคือมันออกแบบติดติดกันอย่างนี้คือมันก็แบบว่าคลิปมันก็จะจบเร็วนะคุณดู <laughs> เออประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็หมดไปประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อยอ่าเพชรประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะคุณดูก็สุ่มไปประมาณ ห้าหก ครั้งอ่ะเออไม่ใช่สิประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคก็น้องๆคนไหนสุ่มไปแล้วหมดเท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมใช้ไปกี่เพชรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ